สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมป๊อกจาก Smartgen Thailand นะครับทำไมเราถึงต้องใช้ Battery Charger กับเครื่องปั่นไฟ ทั้งที่ตัวเครื่องยนต์ก็มีไดชาร์จอยู่แล้ว Battery Charger จะใช้ในขณะที่เครื่องยนต์ไม่ได้ใช้งาน เพราะเครื่องปั่นไฟส่วนมากเป็นแบบ standby ถ้าไฟไม่ดับเครื่องก็ไม่ติดไดชาร์จไม่ได้ทำงาน ก็ไม่สามารถที่จะเอากลับมาชาร์จแบตเตอรี่ได้ แต่ถ้าเครื่องติดถึงจะชาร์จแบตเตอรี่ได้ แบตเตอรี่ก็จะไม่พร้อมใช้ในขณะที่ไฟดับ ตัว Battery Charger จะมาช่วยในขณะที่ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นไฟ แบตเตอรี่จะแปลงไฟจากไฟการไฟฟ้าหรือ 220 โวลต์มาเป็น 12 โวลต์ DC หรือ 24 โวลต์ DC ขึ้นอยู่กับเครื่องปั่นไฟคุณที่ใช้อยู่ ดังนั้นเนี่ยเมื่อแบตลดลง Battery Charger ก็ชาร์จไปเรื่อยๆ เมื่อแบตเต็ม Battery Charger ก็จะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ แล้ว Battery Charger ต่างกับหม้อแปลงไฟ DC ทั่วไปยังไง Battery Charger เนี่ยจะเป็นตัวที่แปลงไฟจาก AC หรือ 220 โวลต์ไปเป็น 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ในบ้านเราก็จะมีขายที่เป็น switching ที่เป็นหม้อแปลงทั่วไปนะครับ แปลงไฟจาก 220 โวลต์เป็น 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์เช่นกันนะครับ จะจ่ายให้อุปกรณ์โดยตรง อย่างเช่นหลอดไฟ LED เราบอกว่าเขาต้องการใช้โวลต์ 12 โวลต์ ตัวมันก็จะจ่ายออกมา 12 โวลต์บวกลบนิดหน่อย พร้อมกับกระแส อย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าจ่ายได้ 5 แอมป์ มันก็จะจ่ายอัดออกไป 5 แอมป์เพื่อให้จ่ายหลอดไฟ LED ได้ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ เราต้องใช้ตัว Battery Charger ที่มีโวลต์มากกว่า 12 โวลต์ 13 หรือ 14 โวลต์ขึ้นไป ถามว่าเพราะอะไร หลักการชาร์จกับหลักการใช้ไม่เหมือนกัน หลักการใช้คือใช้โวลต์ที่เท่ากัน แต่หลักการชาร์จก็คือศักย์สูงต้องวิ่งหาศักย์ต่ำหรือแรงดันสูงจะวิ่งหาแรงดันต่ำ ฉะนั้นตัว Battery Charger ก็จะใช้โวลต์ที่สูงกว่า ถ้าแบตเตอรี่ดีๆ ก็จะอยู่ที่ 13 โวลต์ 13 โวลต์กว่า ฉะนั้นตัวที่เป็น switching ไม่สามารถชาร์จได้ แต่ถ้าเป็นตัว Battery Charger เองโวลต์เราสามารถที่จะ adjust ขึ้นไปได้ครับ อย่างถ้าเป็นตัว 12 โวลต์เราก็สามารถที่จะ adjust ขึ้นไปได้ถึง 14 โวลต์หรือ 15 โวลต์นะครับ การชาร์จด้วย Battery Charger เนี่ยจะประมวลผลในเรื่องของการจ่ายกระแสว่าจ่ายมากหรือจ่ายน้อยหรือค่อยๆจ่าย ตัวมันจะมีการออกแบบมาสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่โดยเฉพาะ ไม่ใช่การจ่ายไฟตรงๆ ฉะนั้นจะทำให้แบตเตอรี่ของท่านเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวมากขึ้น Battery Charger ทำไมมีหลายรุ่นหลายขนาด ตั้งแต่ชาร์จ 3 แอมป์จนถึง 10 แอมป์ 20 แอมป์นะครับ ถ้าสถานที่ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของคุณไฟไม่ได้ดับบ่อยเลย แนะนำไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กก็เพียงพอแล้ว เพราะถ้าท่านชาร์จไวแบตเตอรี่ของท่านก็จะเสื่อมเร็วขึ้น ความร้อนสะสมในแบตเตอรี่ก็จะน้อยลงนะครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำในการเลือกซื้อ Battery Charger หวังว่าจะได้ประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ